And go where we have never been before. We are sworn to
Tvrdě jsme je zasáhli. Nepřítel zasažen. Ještě jeden takový. Poškodili jsme jejich pancíř. Svezla se. Trefa do černého. Nepřítel zasažen. Tahle prošla přímo skrz. Průraz. Trefa. Padáme odsud, tenhle tank to koupil.
We are the people of the clouds, a title we have.
โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวถังที่มีชื่อว่า Škoda T27 ซึ่งมันก็เป็นรถถังที่มี drop ได้ตามกล่องทั่วไปนะ เช่นเจ้า Massive Container นี่ก็ drop เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครได้มาแล้วก็ยินดีด้วย หรือว่าใครขายรถถังเพื่อที่จะไปซื้อกล่องและสุ่มได้มาก็ยินดีด้วยเช่นเดียวกัน ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ขอเกริ่นไว้หน้าที่นี้ก่อนเลยว่า ผมเคยดูถูกเจ้าตัวนี้ไว้มากพอสมควรเลยนะครับ จนแบบพูดง่ายๆคือแทบจะ anti เจ้าตัวนี้เลย เพราะว่าเจ้า Škoda T27 มันไม่มีเกราะนะครับ เกราะมันแย่ เกราะมันห่วย ตอนผมไปเจอมันนี่ผมยิงมันยับเลยนะครับ แล้วมันก็ยิงผมแทบจะไม่ได้เลย ผมก็เลย bias เจ้าตัวนี้ไปอย่างน่าเสียดายมากๆ แต่ในรอบนะครับ ในรอบเดือนก่อนที่มีอีเวนต์ลอตโต้เนาะผมก็ได้เจ้าตัวนี้นะครับมาใน Massive Container ซึ่งหลังจากที่ผมเอามาเล่นนะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วจนกระทั่งเดือนนี้ทำให้ดูได้เลยว่าเจ้า Škoda T27 เนี่ยเป็นรถถังที่เล่นสนุกมาก มันจริงๆ มันมากๆนะครับ จนผมบอกเลยว่ามันสนุกเทียบเท่าได้กับเจ้า Progetto 46 เลยนะครับ แต่แค่ว่าเจ้าตัวนี้เวลาเล่นเมื่อยิงกระสุนหมดแล้วมันจะต้องรอเวลาหน่อย ซึ่งมันก็เลยแบบไม่สามารถที่จะ action แบบ non-stop ได้แบบเจ้า Progetto 46 เนาะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้เวลาเล่นแล้วยิงกระสุนหมด มันก็จะหยุดสนุกไปแป๊บหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้า Škoda T27 เนี่ยก็จะเป็น Premium Medium Tank Tier 8 ของเชโกสโลวาเกีย ก็จะมีความทนทานอยู่ที่ 1,350 นะครับ เกราะป้อมปืน 100 100 แล้วก็ 100 ครับ เยี่ยมเลยเกราะรถถัง 65 40 แล้วก็ 40 นะครับ เรื่องเกราะเนี่ยก็แทบจะไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้เลย สิ่งที่พึ่งพาได้ก็น่าจะเป็นแผ่นรองปืนนะครับ เอาปืนบล็อกไปเลยนะน่าจะง่ายที่สุดละเท่าที่เป็นไปได้ เพราะว่าดูจาก stat เกราะแค่นี้คือไม่ไหวนะครับ ไม่สามารถที่จะรับกระสุนอะไรได้เลย ก็จะติดปืนเป็นที่ 88 มิลลิเมตรนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นปืนระบบ magazine นะครับ autoload นะ สามารถใส่กระสุนเนี่ยได้ทั้งหมด 3 นัด บรรจุเข้าปืนอยู่ที่ 1.5 วิ บรรจุซองกระสุนใหม่อยู่ที่ 16.30 นะครับ เล็งอยู่ที่ 3.1 กระจายอยู่ที่ 0.262 DPM อยู่ที่ 2052 ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะ ผมชอบแบบนี้มากๆ ใครที่เล่น TVP นะครับ แล้วมันรู้สึกว่ามันช้าจนแบบ TVP ไม่น่าเล่น ผมแนะนำคันนี้นะครับ ใครที่เล่น TVP T50/51 นะครับ ที่เป็น tier 10 แล้วมันไม่สนุกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ TVP มันโดน nerf มาหลาย patch แล้วนะครับ จนไม่ค่อยมีใครเล่น เพราะว่ามันบรรจุกระสุนเนี่ยเข้าปืนเนี่ยมันช้านะครับ 1.9 มันไม่พอหรอกครับ ไปเล่นคันอื่นดีกว่า ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับก็เลยกลายเป็นคันหนึ่งที่ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น TVP ในสมัยก่อน เพราะว่ามันบรรจุแค่ 1.5 นะครับ มันเป็นตัวที่จ่าย damage ได้เร็วมากๆ ถ้าเรานับตามเอาจริงเนี่ยแค่ 3 วินะครับ ได้ 600 แล้ว <laughs> ง่ายมากนะครับ 3 วิ 600 มุมการหันปืนนะครับ มุมเงย 20 มุมกด -8 นะครับ ก็เป็นปัญหานิดนึงสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหามาก เพราะว่าเราคงไม่สามารถไปสู้เนินได้นะครับ ถ้าจะให้สู้ก็สู้กันซึ่งหน้ายิงกันไปตรงๆเลยจะดีกว่า ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า 50 ถอยหลัง 20 เฉลี่ย 38 ความเร็วสูงสุดอยู่ในขั้นที่พึงพอใจ อัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ 64.67 ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ medium tank เนาะ รวมกับหมุนป้อมปืนที่ 46 นะครับ รวมกันก็ 100 นะครับ 101 112 โอเคนะครับ เรามาดูโมเดลของเจ้า Skoda T27 ดีไซน์ก็ดูแปลกๆดี ซึ่งดูเกราะมันก็จะไม่ใช่เป็นราบเรียบเนาะ ก็ยังมีมุมแบบให้พอที่จะสะท้อนได้อยู่ แต่ที่สำคัญคือมันก็เจาะได้อยู่ดีนะครับ แทบจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะ พร้อมกับลายพราง Legendary นะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก Skoda T27 ธรรมดาให้เป็น Skoda T27 Rampart ในภาษาไทยก็จะแปลว่าอาละวาด ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับ ก็มีสีทาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ แค่สีเลย แล้วก็เป็นโลโก้ธงชาติ ก็มีแค่นั้นนะครับ มันแค่เอาสีมาป้ายๆเฉยๆอ่ะ มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ยุทธปัจจัยนะครับ ก็จะมีเร่งเครื่องก็เร่งเครื่องไปนะครับ ยุทธภัณฑ์ก็จะเป็นโพลถัง 13 เร่งเครื่อง 10 ส่วนกระสุนนะครับ ก็เจ้าตัวนี้มันใส่ได้ 3 นัด แล้วเราก็หาร 3 นะครับ ซึ่งมันก็จะมี AP APCR แล้วก็ HE 27 18 9 ส่วนอุปกรณ์นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสะดวกเนาะ ก็เป็นบิลที่ผมก็ใช้ในบรรดา medium แทบจะทุกคัน ก็จะเป็นเสริมเจาะ ระบบป้องกัน มองไกล เล็งไว เพิ่มเลือด เพิ่มความเร็ว ปรับศูนย์ กล่องเครื่องมือ แล้วก็ระบบส่งยุทธปัจจัยโอเคนะครับ ก็สำหรับ Skoda T27 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมดต่างๆเลยดีกว่าครับ Let's go ไม่จำเป็นด้วยซ้ำมันระบบใหม่ๆที่เข้ามา มันไม่เท่าสมัยก่อน สมัยก่อนมันดึกดำบรรพ์แต่มันเจ๋งที่สุดแล้วนะ ไม่เจอ ไม่เจอ TD ปัญหาเลย ไม่เห็น TD เฮฟวี่เล่นลายตรงนี้ด้วยเหรอ คิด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  คิดซี่ทำไงต่อวะ คิดไม่ออก เฮฟวี่เล่นลายกลาง แต่ก็ไม่ได้ดันมานะ E10 E10 มั่ว คือ TD ไม่เห็นด้วยซ้ำแต่ตัวเองดันขึ้นไปแล้ว อะไรวะ หนีกันหมดเลย ถ้าถามจริงถ้าไปเล่นตรงนั้นนะขอให้ยิงได้นะ ถ้ายิงไม่ได้นะมันจบแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้จะตายกันหมดนะไหมแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ เพราะว่า TD ไม่ได้ support line นี้อยู่แล้ว TD support line heavy สองคันแน่เลยแต่คันเดียว ปืนเน่าไปซะ แอบให้ก็ดี แต่ก็ต้องหา TD ให้ได้ก่อน หา TD ก่อนตอนเนี้ย ไม่งั้นก็ปลด T32 ออกไป มองไม่เห็น TD คือเรื่องใหญ่เลย เห็นแล้วหนึ่ง อย่าเพิ่งวาร์ปอย่าเพิ่งวาร์ปใจเย็น โอ้ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยเหรอพี่ ถามจริงๆเหรอ โอ้โห ว่ายน้ำมาจากไหน นอร์เวย์ โอ้โห น่าภูมิใจจริงๆ โอ้โห ว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากนอร์เวย์ มากลายเป็นแซลมอนซะงั้น แม่ น่าภูมิใจจริงๆ แต่ขอยืมซากหน่อยได้ไหม ไม่เข้า สวยแล้ว <laughs> โอ้ย เกมวาร์ป หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> หยุดอย่าวาร์ป อุตส่าห์มีแซลมอนว่ายน้ำมา สวยแล้วล่ะ TD ไม่เห็น 122S ไม่เห็นเลย ไม่ได้โผล่ใน minimap ด้วยซ้ำ ว้าว ว้าว ทีเดียว แย่ที่สุดเลย โผล่ลึกไป ไหลอย่างนั้นจะไม่เสี่ยงไปหน่อย ว่าเสี่ยงไปวะ เสี่ยงไป ถอยเถอะ โอ้ ตามความสวยมาให้อีกแล้ว มองก็มองไม่เห็นเลย ใครมันจะมาเอมเจอก่อนละ เดี๋ยวมันต้องวิ่งมาตัดตรงเนี้ย อย่างน้อยก็ต้องเห็นนะไอ้คนวิ่งตัดอะ อย่างน้อยก็แพ้แบบ ได้ยิงอะ อยู่หน้าพุ่มด้วยโอเค วิ่งตัดมาแล้ว ผมมุมแคบไม่ได้ AFK นะน้อง ถ้าคิดว่า AFK คิดผิดแล้วไม่มีทางหรอก ไม่ทางนี้ก็ทางนี้แต่ทางนี้ง่ายง่ายกว่า บ๊ายบายนะ ไม่ได้ยิงหรอก อ้าวเนี่ยโห 20 วิเลจก็ดี มีทั้งไลค์แล้วก็ dislike ไอคนที่ให้ dislike อะคือทีมตรงข้ามใช่ไหม ใช่ <laughs> แต่คนให้ไลค์อะคือในทีมตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่เหมือนกันเป็น IHM อะไรเนี่ยงง คือถ้ามาก็ไม่รู้มันจะ ยังไว้ใจได้อีกหรือเปล่าว่าสมัยนี้พอไอ้คันใหม่ๆมามันก็มีแต่คันเจ๊งๆอ่ะ บางคันก็ดีนะ บางคันก็เจ๊งหนัก กดมาไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยแต่บางคันกดมามันก็เก่งไง บางคันอะ มา3คันมันเก่งคันนึงอะ ในตลอดเดือนอะ เก่งมากๆแบบเล่นแบบถอดสมองเล่นได้ บางคันไม่ถอดสมองเล่นไม่ได้ มันไม่มีมันก็ดันตรงนู้นกันหมดแหละสแมัชเชอร์เหลือครึ่งหลอดแล้ว รับไป T49 นานแหละ ค่อยดีหน่อย ที่ยังบรรจงเล็งให้นะ IS2 Sniper TD มี2คันเห็นคันเดียว SMV ไม่แปลกใจเท่าไหร่ จอไม่ได้ ขอสักนัดได้ไหม ไม่ให้เร็ว วนกลับบ้านไป ช่วยทอนวางดีกว่า สวย อย่างน้อยก็ยิงได้ damage วะ เอา เหมือนจะชนะนะ แต่ ก็เกือบแพ้แล้วล่ะ มีทรงอยู่ โดน3นัดไม่รู้เข้าไหม แต่โดนทั้ง3นัดเลย ตรงนี้ไม่ไหวแน่ๆหรอกTD Support ไม่มี ต้องให้มันเล่นเองสินะ ยิงไปเลยเพื่อน โอ้โห อภิมหา HE ถ้าสู้ไม่ได้นะทอนวัง กูบอกเลยว่าตานี้ไม่ชนะแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างนะ เรียบร้อยโดนเก็บกันไปเรื่อยๆ ตรงนั้นละด้านนั้นละด้านนั้นคือความหวังละ ด้านนี้เป็นตัวล่ออย่างเดียว ล่อให้ศัตรูมันสนใจเฉย ตัดขาตัดขา เฮ้ยสแมชเชอร์ ทอนวังทำมันสักอย่าง โอ้โห โอ้โหทอนวัง มันก็แค่เล็งก่อนวะ โอ้ เห็นแล้วเศร้าแทน skill issue player โอ้ยมันก็แค่นัดเดียวบรรจงเล็งซะหน่อย ดึงความสนใจให้สรุปคือแม่งทรยศ แล้วแม่งก็ตายไปแล้ว ไม่เข้าใจเลย เป็นอะไรกันนะผู้เล่นสมัยนี้เมื่อได้รถพรีเมียมมาทำไมคุณเล่นกันแบบนั้นครับเนี่ย แล้วเหลืออยู่คันเดียวด้วย หนักเหลือเกิน โอ้ย โอ้โห อิ๊วมัน โอ้ยนิดเดียวเองน่ายิงพลาดเลย นิดเดียวเองอ่ะ โอ้ยถ้าไม่ยิงสแมัชเด้งแล้วหันกลับไปยิง SMV เลยมันก็ยิง SMV แล้วสวนกลับมาไม่ได้หรอกเลย มาแมนเอ้ย โอ้โหทอนวางแบบ หนึ่งคือความล้มเหลวอ่ะ ไม่กอด ตรงนี้ก็เห็นกันจ้องโจ้งไม่มีใครมาเลย ทางแค่ตรงนี้ไม่เป็นแบบ จุดรวมตัว เอาโดนยิงตัวนี้ดีกว่า แอมเหมือนเดิมไม่มีใครดันไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้น ทุกคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง รอคอยยิงศัตรูที่ ก็ไม่ได้ดันเหมือนกัน ยิงไม่เล็งซะด้วย ยิงมาแล้วไหม ว่าไงก็ได้อยู่แล้วไม่ต้องกังวล ได้กลับบ้านสมใจแน่นอน อ้อมนายอ้อมไกลเนาะ เสียเวลาไหม ไม่อยากจะคิดเลยพวกนี้ถ้าเล่นถึงปลายสายแล้วมันจะคิดได้ไหมดีกว่า3 นัด damage เท่าไหร่นะ600 500 500ด้วยปืน150ต้องทำอะไรสักอย่างผิดปกติ IS6 แม่งแบบ มองเกม มองได้แค่โลกเดียวอะ โลกมองแค่ใบเดียว มันไม่มีความคิดอะไรที่มันแบบไปเล็งตัวเลือดน้อยหรือตัวอื่นเลยเนี่ยวันนี้ งง ชีวิตคุณมองได้แค่ด้านเดียวจริงๆ นี่ขนาดแบบไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ แค่วิ่งวิ่งไปมาวิ่งสปอตทำอะไรโง่ๆอยู่อะแต่ ไม่มีใครยิงได้มากกว่าอีกหรอ สูญสิ้นสติปัญญา โอเคนะครับก็สำหรับ Skoda T27 นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นสนุกเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าในอดีตการนะผมจะปรามาสรถถังคันนี้มากจนเกินไปนะครับคิดว่ามันเป็นรถถังแบบธรรมดากระจอกกระจอกนะครับไร้สาระมากใครได้มาคือมันไม่เก่ง แต่พอมาเล่นเองรู้ได้เลยว่าเจ้ารถถังคันนี้เป็นรถถังที่เล่นสนุกมากๆนะครับ แล้วก็เป็นรถถังที่ทำให้รู้ได้เลยว่านี่แหละนี่มันคือ TP ในอุดมคตินะครับ TP แบบเก่า TP มันต้องเป็นแบบนี้ดิ ไม่ใช่ TP ที่โหลด 1.9 นะ มันไม่พอกินนะครับ แพชนี้มันไม่ไหวอ่ะ ใครที่ ค่อนข้างที่จะเสียใจกับ TVP T50/51 นะครับ สามารถเล่นคันนี้ได้นะ แต่ผมคิดว่าคนที่เป็น CNTP อยู่แล้ว ก็คงจะรู้นานแล้วนะครับ ว่าคันนี้มันดีจริง ถือว่า เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับสำหรับการเล่นเจ้าคันนี้ ซึ่งมันก็ดีมากๆเลยนะครับทำให้ผมเริ่มที่จะกลับไปเล่นรถถังที่มันดูแย่ๆนะครับ หรือว่าเป็นรถถังที่ผมปรามาสไปเยอะ ก็ผมก็อาจจะเริ่มที่จะกลับมา สนุกกับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบรรดารถถังที่มันไม่ค่อยเก่งทั้งหลายนะ เผื่อเป็นการเพิ่มฝีมือไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Skoda T17 ครับ ก็จะเพียงพอไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
So what the hell?